สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่สิชลเขาพลายดำ จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ดูวิวทะเล วันนี้ตื่นมาเจอทะเลเลย วันนี้แดดร้อนหน่อย เมื่อเช้าฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้วแถวนี้แดดออก นี่วิวสวยมาก เป็นซีวิว เห็นเส้นขอบฟ้าครึ่งโลกเลย นี่ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ไม่ใช่ต้นๆ แต่ว่ามันเป็นบนเขา
ต้นต้น
ใช่ แต่ว่า
ต้นต้นของแบบพวกสิชลอะไรอย่างงี้
ใช่ ตรงนี้เขาเรียกเขาพลายดำ ส่วนใหญ่เวลานักท่องเที่ยวมาเขาก็จะมาพักแวะถ่ายรูปจุดนี้ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเที่ยวตรงบนเขาเนี่ยให้ทั่วเลย แล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็จะเป็นเนินเทวดาจ้า
แล้วเราจะถ่ายเป็นจุดๆไหม
เราก็จะถ่ายเป็นจุดๆให้ดูว่า เออ ที่นครเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีเด็กวิ่ง
มีมีน้องมีน้องมาถ่ายรูป ตรงนี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อน่าจะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแหละ เป็นสัญลักษณ์ของช้าง
พามาใครมั่งวันนี้
วันนี้มากับหม่ามี้แล้วก็หลานอีกสองคน แน่ วันนี้หลานสองคนใส่เสื้ออเมซอน เดี๋ยววันนี้เราจะพาหลานๆมา แต่จริงๆมาหลายรอบแล้วแหละ ชอบ มาไปดูกัน
และนี่คือวิวของ
อันนี้จะเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะ อยู่ติดกับอำเภอขนอม เป็นจังเป็นอำเภอแรกของนครศรีธรรมราช แต่ว่าตอนนี้เราที่เรายืนอยู่เนี่ย เป็นอำเภอสิชลนะคะ ทางนู้นเลยจะเป็นเกาะสมุย เดี๋ยวเวลาเราขึ้นเนินเทวดาเราจะเห็นเกาะสมุยฝั่งหนึ่ง แล้วก็เขาพลายดำฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ช่วงนี้หน้าฝนเรือไม่ค่อยออก
คลื่นแรงด้วยนะดู
คลื่นแรงด้วย แต่ว่าท้องฟ้ายังสีสวยอยู่ ธรรมชาติที่นี่ก็ยังดี ดีดีมาก ดีมากๆอยู่ด้วย เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูปลาโลมาสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เนินเทวดานะจ๊ะ
Positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow.
ตรงนี้ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูป รังรังนกรังนก คาเฟ่ทุกที่ต้องต้องมี นะคะ แล้วก็จะมีไก่ ไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของนครศรีธรรมราช
คือ
วัดไอ้ไข่ ไอ้ไข่ชอบไก่ อ่า ทุกที่ก็จะต้องมีไอ้กาไก่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆคาเฟ่แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูป อันนี้เข้ามาก็จะเจอแผนที่เมื่อกี้ที่บอก แล้วก็นี่ อันที่หนึ่งก็จะเป็นรังนกน่ารักค่ะ ถ่ายรูปออกมาไป ไปอ้าวนี่นี่นี่ ก็จะมี มีไก่ก็ต้องมีที่ฟักไข่ เออ เออไปค่ะ ไปต่อ ที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้ ทุกที่ทุกคาเฟ่ต้องมี ทุกที่ต้องมีทุกที่ต้องมี ไม่มีถือว่า
เชย
เคย ป้าไข่ แต่ที่นี่วิวดีมากนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปในตะข่ายกัน นี่ ตาข่าย เห็นวิวไหมคะ วิวค่ะ ตาข่าย ฝั่งนี้เกาะสมุย ฝั่งนี้เขาพายดำ โอเค ไปกัน ลุกไม่ไหว ไปค่ะ ไปกันต่อ อ่า แล้วมาอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็วิวดีมากค่ะ เป็นวิว sea view อ่า sea view คือเห็นทะเลดูตรงนี้ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง อ่า เป็นไงคะ โอ้ย สวยมาก แล้วก็มีเก้าอี้เหมือนกัน
โดนไหนคอยอยู่
ให้ถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่าย คิดว่าจะถ่ายไหมอะ
บาดคุณน่าจะ
อ่ะ โอเค ไปกัน ที่นี่จะอากาศดีมากนะคะ ไม่ได้แพ้กับที่สิชลเลย หมายถึงว่าที่คีรีวงศ์ คีรีวงศ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะไปกัน แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังว่าคีรีวงศ์มีอะไรบ้าง แต่ที่เนี่ย ที่นี่ก็จะเป็นจุดเด่น อีกอย่างหนึ่งของนครนะคะ ที่ทุกคนมาแล้วก็จะมาเนินเทวดา อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ขนอมเนี่ยเราจะขึ้นชื่อเรื่องปลาโลนาปลาโลมาสีชมพู ปลาโลมาสีชมพูทุกคนต้องไปดูมาขนอมต้องไปดูมีขึ้นชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อย่าลืม